สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกุมภ์ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ประจำ เดือนมีนาคม 2564 นะครับ ในคลิปนี้เราใช้ของหลักโหราศาสตร์ไทย ในการพยากรณ์รวมถึงลัคนาราศีในการพยากรณ์นะครับ เรามาดูกันในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมภ์กันนะครับชาวราศีกุมนั้นมีปัญหาเรื่องการเงินมาตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายน 2563 ที่ผ่านมาแล้วครับ อันเนื่องจากดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงิน และเจ้าเรือนลาภะหรือว่าโชคลาภนั้นเนี่ย จรอยู่ในราศีมังกรนะครับอันเป็นเรือนวินาศของชาวราศีกุมนั่นเอง ทำให้การเงินของชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะติดติดขัดขัดนะครับไม่คล่องตัวไม่ค่อยจะราบรื่น การวางแผนในเรื่องเงินที่ผ่านมานั้นแทบจะคาดการไม่ได้เลยนะครับ แต่ในวันที่ 29 มีนาคมนี้นะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนลาภะของชาวราศีกุมนั้น จะยกเข้าในราศีกุมนะครับ การที่ดาวใหญ่หัวหน้าดาวสุภเคราะห์ยกเข้าทับลัคนาตนเองนั้นถือเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งนะครับ การเงินที่ติดขัดมานานหลายเดือนจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นครับ ชาวราศีกุมท่านใดที่คิดจะลงทุนอะไรใหม่ๆก็สามารถที่จะเริ่มงานได้เลยนะครับในเดือนมีนาคมนี้ มีเกณฑ์ที่จะประสบ ผลสำเร็จนะครับเป็นอย่างดีในเรื่องของเงินนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าในช่วงปลายเดือนนั้นเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะสดใสในเรื่องของการเงินนะครับ แต่ถ้าชาวราศีกุมภ์ท่านใดนะครับที่ดาวพฤหัสของท่านได้เกณฑ์เสียจากพื้นดวงกำเนิด หรือบางท่านได้พฤหัสนั้นเป็นกาลีจรในปีนี้จะต้องระมัดระวัง ปัญหาในเรื่องของการเงินของท่านให้ดีนะครับ ปัญหาในเรื่องของเงินจะเป็นเรื่องที่ชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างกังวลวิตกกังวลมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บางท่านนั้นมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องถูกทวงหนี้นะครับหรือว่าถูกฟ้องร้องในเรื่องการเงินได้นะครับโดยเฉพาะปัญหาจากหนี้สินนะครับ ต่อมาเรามาดูกันเรื่องการงานแล้วก็การเรียนของชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับในปี 2564 นี้ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือว่าการงานของ ชาวราศีกุมภ์นะครับเดินเป็นปกติตลอดทั้งปีนะครับ เนื่องจากว่าชาวราศีกุมภ์นั้นค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องงานมาตั้งแต่ ปลายปี 2563 ที่ผ่านมานะครับเนื่องจากดาวอังคารนั้น เจ้าเรือนกัมมะนั้นเดินผิดปกติอยู่ในราศีมีนนะครับในช่วง 3 เดือนสุดท้าย นะครับของปี 63 นะครับ แต่ทีนี้ในเนื่องจากว่าดาวราหูอันเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกุมภ์นั้นก็จรอยู่ในราศีพฤษภนะครับซึ่งเล็งใส่ราศีพิจิกอันเป็นเรือนการงานของชาวราศีกุมภ์ ในลักษณะแบบนี้นั้นนะครับชาวราศีกุมภ์ที่ทำงานด้านออนไลน์ งานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดิน หรืองานที่เกี่ยวข้องกับพาหนะด้านบันเทิงหรืองานที่ทำร่วมกับครอบครัวของท่านนะครับ จะได้ผลค่อนข้างดีครับ ส่วนชาวราศีกุมท่านใดที่ดาวราหูในพื้นดวงกำเนิดนั้นมาจากเรือนที่เสียหรือว่า ปีนี้นั้นเป็นกาลีจรก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังในเรื่องของปัญหาของงานที่จะเกิดขึ้นนะครับ ความเปลี่ยนแปลงจะส่งผลกระทบต่อชาวราศีกุมกลุ่มนี้นะครับจะทำให้เกิดความวิตกกังวลค่อนข้างสูงได้ ส่วนชาวราศีกุมที่กำลังอยู่ในวัยเรียนนะครับ ต้องพยายามปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงให้ได้นะครับจะเกิดผลดีในเรื่องของการเรียนต่อตัวท่านเองนะครับ เรามาดูกันในเรื่องของความรักบ้าง ดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือดาวอาทิตย์ นะครับของชาวราศีกุมนั้นจะจรอยู่ในราศีกุมตั้งแต่ต้นเดือนมีนานะครับถึงวันที่ 13 มีนาคม ในช่วงนี้ ความรักของชาวราศีกุมจะค่อนข้างราบรื่นไม่มีปัญหานะครับคู่ครองคนรักเอาใจท่านเป็นอย่างดี แต่เมื่อดาวอาทิตย์นั้นยกเข้าราศีมีนในวันที่ 14 มีนาคม 64 นี้นะครับ ก็จะโยกหน้าส่งกำลังกับดาวอังคารนะครับ ชาวราศีกุมนั้นอาจจะมีเรื่องต้องเสียเงินเสียทองให้กับคู่ครองคนรักนะครับหรือความสัมพันธ์อาจจะมีปากเสียงกันนะครับอันเนื่องจากความใจร้อนบ้างเล็กน้อยนะครับ เรื่องโชคลาภ ของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้นะครับการที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนลาภะนั้นอันหมายถึงโชคลาภ นะครับรวมถึงยังเป็นเจ้าเรือนการเงินอีกด้วยเนี่ยยกเข้าราศีกุมในวันที่ 29 มีนาคม 64 นะครับ โชคลาภของชาวราศีกุมที่ติดติดขัดขัดมาพักใหญ่ๆนะครับจะมีเกณฑ์ มีโชคนะครับในช่วงสิ้นเดือนมีนาคม 64 นี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับคลิปนี้ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับคิดว่าเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วก็ ท่านใดที่สนใจนะครับในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยก็เข้าไปดูได้ใน Facebook นะครับชื่อเพจโหราศาสตร์ไทยแบบนวางจักรนะครับส่วนท่านที่จะติดต่อดูดวงส่วนตัวนั้นก็แอดไลน์มาที่ 0958972269 ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ